สืบนาคะเสถียรเป็นบทเรียนของกรมป่าไม้ หัวหน้ารักษาพงไพรจังหวัดอุทัยณห้วยขาแข้ง
กรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่าและพันธุ์พืช ร่วมกับมูลนิธิสืบนาคะเสถียรกำหนดจัดงานรำลึก 31 ปี สืบนาคะเสถียรขึ้น เพื่อเป็นการรำลึกถึงคุณงามความดี ความเสียสละของสืบนาคะเสถียรและเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ในการปกป้องคุ้มครองทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า
ตลอดจนเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ และเพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ สร้างจิตสำนึกให้กับบุคคลทั่วไป ได้ตระหนักถึงคุณค่าและความสำคัญของทรัพยากรธรรมชาติป่าไม้และสัตว์ป่า
โดยในปีนี้กำหนดจัดงานรำลึก 31 ปี สืบนาคะเสถียร ระหว่างวันที่ 31 สิงหาคม พ.ศ. 2564 ถึงวันที่ 1 กันยายน พ.ศ. 2564 ณ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี
สืบเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 คณะผู้จัดจึงกำหนดให้มีรูปแบบของการจัดงานที่กระชับ จำกัดผู้เข้าร่วมกิจกรรม แต่ให้คงไว้ในพิธีการที่สำคัญ
ในวันที่ 31 สิงหาคม 2564 เวลา 19 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา 30 นาทีเป็นกิจกรรมจุดเทียนรำลึก และในวันที่ 1 กันยายน 2564 เวลา 7 นาฬิกาจะมีพิธีทำบุญเลี้ยงพระ หลังจากนั้นเวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีก็จะเป็นพิธีการมอบทุนการศึกษาให้แก่บุตรธิดา เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า และโรงเรียนเครือข่ายการอนุรักษ์
เวลา 9 นาฬิกาจะเป็นพิธีมอบรางวัลให้กับเจ้าหน้าที่ที่มีผลงานจับกุมดีเด่น หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าจะร่วมกันกล่าวคำปฏิญาณตนจะเป็นนักอนุรักษ์ที่ดี และเวลา 9 นาฬิกา 30 นาทีก็จะเป็นกิจกรรมวางหลีดรำลึกสืบนาคะเสถียร
สืบนาคะเสถียรเข้าดำรงตำแหน่งหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งเมื่อปี 2532 ซึ่งสืบนาคเสถียรต้องพบกับปัญหาต่างๆมากมายในห้วยขาแข้ง เช่นการตัดไม้ทำลายป่า การล่าสัตว์ของบุคคลที่มีอิทธิพล เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าถูกยิงเสียชีวิต ปัญหาความยากจนของชาวบ้านรอบผืนป่า และที่สำคัญคือปัญหาเหล่านี้ไม่เคยได้รับความสนใจจากผู้ใหญ่เลย สืบนาคะเสถียรจึงทุ่มเทเขียนรายงานนำเสนอยูเนสโก เพื่อพิจารณาให้ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรและห้วยขาแข้งเป็นมรดกโลกอันเป็นสิ่งค้ำประกันให้พื้นที่แห่งนี้ได้รับการคุ้มครองเต็มที่
และในวันที่ 1 กันยายน 2533 สืบนาคะเสถียรสะสางงานและเขียนพินัยกรรมไว้เรียบร้อย ก่อนกระทำอัตวิบากกรรม เพื่อเรียกร้องให้สังคมและราชการ หันมาสนใจปัญหาการทำลายทรัพยากรธรรมชาติอย่างจริงจัง
ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง เสียงปืนนัดหนึ่งดังขึ้น
เช้าวัน
ท่ามกลางป่าใหญ่
ที่ 1กันยา
ทว่าเสียงปืนนัดนั้น
ในราวป่าเสียงปืนกึกก้อง
มิได้เงียบหายไป เหมือนเสียงปืนนัดอื่นๆ
หยาดมิตล้วนน้ำตานอง
หากแต่ยังดังก้องสะท้อนต่อมาอีกนับหลายปี
จากข่าวร้ายกลางป่าอุทัย วิญญาณเจ้าจงรับรู้ คนที่ยังอยู่ยังยืนหยัดต่อไป